วิธีดับกรรมวิธีเดียวคือ มรรคมีองค์แปด ตรัสไว้ในพระสูตรเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ6อย่าง ตรัสอยู่ในข้อที่6คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา แปลว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม มีวิธีเดียวคือมรรคแปด ดังนั้นโยมจะไปทำวิธีแก้กรรมยังไงไม่มีทางกรรมยังอยู่เหมือนเดิม เว้นปฏิบัติมรรคแปด กรรมจะสิ้นไปได้ แล้วมรรคแปดต้องพึ่งคนอื่นไหมไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องพึ่งใครในโลก พึ่งตัวเอง มรรคแปดข้อเนี่ย2ข้อแรกคือปัญญา3ข้อกลางคือศีล3ข้อท้ายคือสมาธิ มันก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง หรือมรรคแปดถูกย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา แค่นั้นเอง ดังนั้นนี้คือวิธีดับกรรมที่ถูกต้องสมถะวิปัสสนาหรือศีลสมาธิปัญญา หรือมรรคแปดอันเดียวกันหมด นะ วิธีอื่นไม่ใช่ เราจะไปนั่งเอาสายสิญจน์พันหัวผูกกันแล้วก็บังสุกุลเป็นตายละ ไม่ได้ผล นั่นคือความเชื่อของบุคคลอื่น มันก็อยู่ที่โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้าหรือโยมจะเชื่อท่านผู้รู้ใดๆในโลก <laughs> ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ใช่ไหมมันก็ต้องวัดศรัทธานี่คือศรัทธาสัมปทา การเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของตถาคต ว่าโยมมีศรัทธาเพียงพอไหมต่อพระพุทธเจ้าถ้าศรัทธาเพียงพอโยมก็จะออกพระเจ้าบอกวิธีแก้กรรมอย่างนี้ดับกรรมอย่างนี้โยมก็จะปฏิบัติตาม